สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเบอร์สตูดิโอจะพาคุณผู้ชมมารีวิว unit ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น episode ที่ หกสิบแปด part สอง แล้ว ส่วน unit ตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นตัวนี้เลย Green Laser Camera Man ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux และราคาวางใน map แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอง ดี พี เอส น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงสำหรับ unit ใหม่ ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะ อย่างแรกเลยที่เป็นข้อดีราคามันถูกนะ เริ่มเกมมาเราสามารถวางได้เลย ราคาวางอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น และ damage ต้นเกมไม่น่าเกลียด เห็นไหมตีค่อนข้างจะไวนะครับ ศูนย์จุดห้า วิแค่นั้นเอง แต่ถ้าอัพเลเวล max นะครับ มีทั้งหมด ห้า เลเวล อัพไปเลเวล max จะเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง ตีเร็วเท่ากิจเลย แต่ damage ไม่สู้กิจ แพ้อยู่ สองร้อย หน่วยนะครับ damage max level มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเป็น ดี พี เอส ก็ เก้าพัน ต่อวิ แรงเกือบเท่ากิจเลยนะครับ แพ้อยู่นิดหน่อย
Okay.
แต่ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษคือเวลามันยิงเลเซอร์ไปใช่ไหมคุณผู้ชม มันจะ slow พวก unit ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ ดูนะครับ การโจมตีปกติของเจ้าตัว Green Laser Camera มันจะทำการ slow unit ฝ่ายตรงข้ามเห็นไหม แล้วข้อเสียของมันผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบมากนะครับ มันจะโจมตีแบบ random นะคุณผู้ชม เห็นไหม มันไม่ได้ยิงตัวที่มาก่อนนะครับ แต่จริงๆมันตั้งค่าได้คุณผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรนะ ผมปรับเป็น First อยู่แล้วนะครับ แต่ตัว Camera Laser มันเลือกยิงเอง ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลย ดูแล้วยิงไม่ตายด้วยนะ ไม่รู้จะปล่อยให้เลือด low ทำไม ปล่อยไปเฉยเลย แล้วมันก็ไปเก็บทีหลัง ผมว่ามันตลกดีตัวนี้ การยิงมันค่อนข้างจะแปลก ผมไม่รู้ว่ามัน random ยังไงอะแต่เวลามันยิงผมสังเกตดูมันจะยิง unit ที่เลือดเยอะก่อน สมมุติถ้าตัวเล็กมากับบอสอย่างเงี้ยมันจะยิงบอสก่อนนะครับ แล้วปล่อยตัวเล็กให้ผ่านไป อ่าดู ดูนะ ดูมันยิงเห็นไหม ยิงไม่ใช่จะตายด้วย พอมันยิงเสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนไปยิง mutant นะครับ แล้วมันก็กลับมายิงตัวเล็ก ผมงงกับมันมากเลย คือเอายังไงกันแน่เนี่ย ถ้ายิงก็ยิงให้ตายสักตัวสิ และอีกหนึ่งข้อเสียที่ผมงงมากนะครับสำหรับ Green Laser Camera เดี๋ยวคุณผู้ชมดูการเลือกเป้าหมายของ Green Laser ให้ดี เห็นไหมว่ามันยิงสเปะสปะมาก แล้วยิงไม่ตายด้วยนะ ยิงแค่แบบตอดเลือด ผมนึกว่าเวลามันจวนตัวแล้ว unit วิ่งเข้าใกล้ตัวมันมันจะยิงปล่อยผ่าน ผมงงโคตรเลยนะครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงวะ แล้วมันปล่อยจริงๆนะคุณผู้ชม ปล่อยให้ไหลเข้ายันบ้านเลย ถ้าผมไม่ไปวางอีกตัวหนึ่งคือเรียบร้อยนะครับ บ้านผมแตกนานแล้ว อันนี้ผมวางอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนู้น คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทำไมผมวางแค่สี่ตัว จริงๆแล้ว Green Laser หรือว่า Exclusive ตัวนี้นะครับ มันวางได้แค่สี่ตัว เหมือน Engineer นะ ไม่สามารถวางตัวที่ห้าหรือตัวที่หกได้ ถ้าคุณผู้ชมจะวางคุณผู้ชมต้องขาย แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง แต่คุณผู้ชมจะวางได้แค่สี่ตัวเท่านั้นในหนึ่งเกม เห็นปะ ไม่สามารถวางเพิ่มได้ เวลามันโดน stun อะไรเงี้ย มันก็จะมี skill กัน stun นิดนึง แต่ถ้าเกิดโดน wave หนักๆเข้านะครับ ก็หลับเหมือนกัน ต้องใช้โดรนหรือว่าหมอช่วยนิดนึง มันจะต่างกับเอ่อ Shield Camera นะครับ เพราะว่า Shield Camera วางไปใช้โล่กันไม่มีหลับนะครับ แต่ตัวเนี้ยหลับได้คุณผู้ชม แล้วดูการยิง มันมัน random ยังไงวะ ผมสงสัยมาก <laughs> คือเลือดเท่ากันนะ แต่มันจะยิงให้เลือดแบบเหลือครึ่งหนึ่งอะแล้วมันจะเปลี่ยนเป้าหมาย อันนี้ก็คือยิงไม่ถึงตาย ถามว่าถ้าเอามาเล่น slow อะดีไหม ก็ดีเลยครับสำหรับคนที่งบน้อย แต่ถ้าเกิดมีเชฟ หรือว่ามีตัวอื่นๆที่ดีกว่า ผมว่าตัวเนี้ยไม่น่าเล่น ราคาน่าจะหล่นเยอะนะครับ อันเนี้ยมันเพิ่งออกมาแรกๆ ราคามันก็จะแรงนิดนึงคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่ สี่ ยู ที ซี นะครับ คืออัพมาปุ๊บ สี่ ยู ที ซี เลย พรุ่งนี้น่าจะเหลือ สอง ยู ที ซี แล้ว ตัวมันเท่นะ ผมบอกเลยว่าความเท่ผมให้เลย สิบ คะแนน เต็ม สิบ เลยนะครับ ความเท่นี่ยืนหนึ่งไปเลยน้อง เหมือนจะดีอ่ะ มันก็ไม่ดี มันไม่สุดอ่ะ ตัวเนี้ย ดูมันยิง เห็นปะ เนี่ยมันปล่อยให้ไอ้เครื่องบินกับไอ้ ยู เอฟ โอ ผ่านไปเฉยเลยนะครับ แล้วไม่เนี่ย เห็นปะ อยู่ใกล้ๆไม่ใช่จะยิงด้วย อะไรของมันวะ ดูปล่อยให้เข้าบ้านเฉยเลย อันเนี้ยมันจะเป็นข้อเสียหนักเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมสายฟาร์มต้องระวังให้ดี เอาตัวนี้ไปเล่นนะ เรียบร้อย ผมบอกเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นคู่ combo กับตัวอื่น เออผมแนะนำนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน slow ค่อนข้างจะนาน แล้วมันก็ตีเร็ว เอาไว้ยิงบอสอะเรียกง่ายๆว่าเอาไว้ยิงบอส ราคามันก็ค่อนข้างจะถูก อัพอะไรก็ไม่ถึงหมื่นหรอกคุณผู้ชม แป๊บเดียวก็เลเวลตันแล้ว เห็นไหมวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วบ้านแตกแล้วนะครับ ผมก็จะปล่อยเลย ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ผมเอามาเล่นแค่สี่ตัวเนี่ย มันจะไปถึง wave ไหน คงไม่เกิน wave สี่สิบนะครับ คือถ้ามันยิงเป็น first target อ่ะ มันจะง่ายคุณผู้ชม เหมือนยิงตัวที่นำไปก่อนอย่างเงี้ย ยิงยิงยิงมันจะเรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้ damage มันแรง แต่ถ้ามันยิง random แบบเนี้ย คือยังไงเราก็แพ้ เห็นไหมครับ โดน stun ด้วย late game มันจะโดน stun นะครับ เวลามันโดน wave หนักๆ อ่ะ เรียบร้อย บ้านแตก รอได้ สิบ นาทีนะครับ ถึง wave สามสิบสาม แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงมั่งครับสำหรับ Green Laser Camera ตัวนี้น่าเล่นหรือเปล่าสำหรับผมจบคลิปนี้เอาไปปล่อยแน่นอน <laughs> ก็มีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย